สวัสดีค่ะสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะป้าหมูจะมาแนะนำการเตรียมขนมปังสำหรับทำปังกรอบนะคะ นี่นะคะ ขนมปังปอนแบบนี้นะ นี่นะคะ ขนมปังปอนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาหั่นนะคะ เราจะต้องนำมาหั่นแบบนี้ก่อนนะ นี่นะคะ หั่นออกมาแล้วก็ให้ได้ชิ้นหนาประมาณนี้นะ การเตรียมขนมปังไว้สำหรับทำปังกรอบนะคะ ก็มีความสำคัญอย่างมากนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆนำขนมปังแบบนี้แล้วก็หั่นแล้วก็ไปปาดเนยอบเลยนะคะ จะเปลืองไฟมากนะ แล้วก็ใช้เวลาในการอบนานกว่าปกตินะคะ ถ้าเราทำแบบนี้นะ หั่นไว้แบบนี้นะคะ เราจะตากนะ เราจะตากในอุณหภูมิห้องนะคะ ไม่ต้องตาก ถ้าเพื่อนๆนำขนมปังไปตากแดดนะคะ ขนมปังจะแห้งไวเกินไปนะคะ ก็จะเสียรูปได้นะ ป้าหมูใช้วิธีการผึ่งลมนะคะ ก็คือตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ เราจะคอยมากับพริกขนมปังนะคะ ก็คือว่าเราตากใส่กระจาดที่เป็นรูๆนะคะ เหมือนกระจาดที่ตากกล้วยหรือตากปลาแห้งอะค่ะ แต่ว่าเราต้องใช้ที่สะอาดนะคะ เป็นกระจาดที่สะอาดนะ เป็นรูๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะ เป็นรูๆแบบนี้นะ เพื่อให้ระบายอากาศได้ดีนะคะ ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดนะ ผึ่งลมไว้นะคะ แต่ว่าบ้านของเพื่อนๆเป็นระบบเปิดนะคะ มีแมลงวันนะ ก็ให้ใช้ผ้าขาวบางคลุมนะคะ แต่ว่าบ้านป้าหมูเป็นระบบปิดนะคะ เป็นห้องกระจกนะ เป็นระบบปิดนะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีแมลงวันนะ เราจะผึ่งลมไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ2วันนะ เพื่อที่ให้ขนมปังแห้งลงหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับแข็งนะ แค่ให้ขนมปังเขาแห้งขึ้นนะคะ เพื่อที่เราจะสไลด์ได้ง่ายขึ้นนะคะ เวลาที่เราสไลด์นะ ก็จะเป็นแผ่นสวยงามนะคะ ขนมปังจะไม่เป็นขุยนะ ขนมปังก็จะเรียบเนียนนะคะ เดี๋ยวป้าหมูก็จะตากไว้ประมาณ2วันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตนะคะว่าพอครบ2วันแล้วนะทำขั้นตอนไหนต่อนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็จะผึ่งขนมปังไว้แบบนี้นะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ผ่านไป 2-3 ชั่วโมงเพื่อนๆก็จะมากลับขนมปังช่วยนะ ก็คือการพลิกขนมปังนะคะ ให้เขาแห้งเสมอกันนะ นี่นะจากชิ้นใหญ่ที่เราหั่นนะคะเพราะว่าถ้า เพื่อนๆไม่หั่นออกมาแบบนี้นะเขาก็จะแห้งได้ช้านะแล้วก็อาจจะเกิดราได้เร็วนะคะ ถ้าตัดเล็กแบบนี้นะเนี่ยตัดป้าหมูตัดเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เราก็จะร่นระยะเวลาในการผึ่งขนมปังนะคะให้ไวขึ้นนะ นี่นะคะก็ใช้เวลาประมาณ2วันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมขั้นตอนต่อไปนะ หลังจากที่ เราตากขนมปังผ่านไป1วันนะคะเห็นไหมคะขนมปังก็จะแข็งขึ้นแล้วเห็นไหมป้าหมูไม่ได้ตากแดดนะคะแค่ผึ่งลมไว้เฉยๆนะ นี่นะคะ ผ่านไป1วันนะคะตอนนี้ขนมปังเราก็พร้อมจะสไลด์แล้วนะเราจะมาสไลด์ขนมปังให้ดูนะ ป้าหมูใช้มีดแบบนี้เห็นไหมคะ อันนี้เป็น ป้าหมูใช้มีดแบบนี้นะ ก็คือมีดใบเลื่อยแบบนี้นะคะ จะต้องกะนะคะไม่ให้บางมากจนเกินไปนะ ถ้าขนมปังแข็งเกินไปนะคะ เราจะไม่สามารถหั่นได้เลยนะคะเขาจะกรอบแตกเลยนะ เราใช้เวลาเพียงแค่1วันเท่านั้นนะ นี่นะคะ ความหนาก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ถ้า บางกว่านี้นะคะขนมปังก็จะแตกนะเวลาที่เราทาเนยลงไปนะคะ นี่เป็นขนมปังชนิดปอนนะ นี่นะคะวิธีตากขนมปังแบบปอนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าถ้าเป็นขนมปังแบบฟาร์มเฮาส์จะตัดแบบไหนนะคะเดี๋ยวป้าหมูพาไปดูนะ ขนมปังนะคะแต่ละยี่ห้อมันความหนาบางไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นการตากเนี่ยค่ะ ไม่ fix ตายตัวนะคะว่าจะ1วันหรือวันครึ่งหรือ2วันนะคะที่ คือขนมปังที่แห้งเนี่ยแต่ว่านิ้วกดไปก็ยังนิ่มนิดนึงนะคะที่มันยังพอจะกดได้เนี่ยคือมันจะหั่นง่ายนะคะ แต่ตัวนี้คือขนมปังเขาบางนะคะเนี่ย ความแห้งมันก็เลยจะแห้งไวกว่าขนมปังที่หนาแบบนี้นะคะเห็นไหมความหนา เพราะฉะนั้นนะคะถ้ามันแห้งเกินไปจนนิ้วกดไม่ลงแบบนี้ค่ะเวลาที่เราหั่นนะคะ ก็จะต้องระวังมากขึ้นนะคะเพราะว่ามันจะแข็งแล้วก็จะกรอบแตกง่ายนะคะ ค่ะ ต้องใช้การสไลด์เบาๆนะคะเนี่ยค่ะ ก็ยังจะหั่นได้แต่ว่า บางอันที่แห้งมากๆนะคะ พอหั่นไปมันจะหักครึ่งนะคะ เพื่อนๆก็ดูเอาเพราะบ้านบางคนก็เปิดแอร์นะคะแล้วตากในห้องแอร์เนี่ยขนมปังก็จะแห้งไวขึ้นนะคะ ประมาณวันหนึ่งเขาก็แห้งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้เรามา ตรวจโดยการ จับนะคะ กดดูถ้าแห้งเนี่ย แต่ว่านิ้วยังจิ้มได้อยู่เนี่ย ก็คือพอดีที่จะหั่นได้สวยเลย นี่ค่ะ มันจะง่ายนะคะ มีดสไลด์ลงไป มันก็ยังจะมีความนิ่มตรงกลางอยู่นะคะ มันยังไม่แห้งมาก มันจะมีความชื้นอยู่ เดี๋ยวเราจะไปตากต่อนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ไม่ฟิกตายตัวนะคะ ที่บอก2วันก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของแต่ละบ้านนะคะ แต่เราไม่ต้องตากแดดนะคะ เพราะมันจะแห้งไว แห้งไวไม่ดีนะคะ เพราะขนมปังเขาจะดีดค่ะ ขนมปังเขาจะดีดเขาจะเสียรูปนะคะ เพราะฉะนั้นเรา ผึ่งลมในบ้านนะคะ จะดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็ จะมีการเปิดแอร์บ้าง ขนมปังก็จะแห้งไวนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ เรียบสวยงามเลย เพราะว่าขนมปังเราเริ่มแห้งแล้วแต่ยังไม่แห้งสนิทนะคะ เราสไลด์ ขนมปัง เราก็ยังต้องไปตากเขาต่อนะคะ ตากต่อก่อนที่จะเก็บใส่ถุงใส่กล่องนะคะ สักประมาณ 3-4 วันนะคะ ดีนะคะเนี่ย อย่างเนี้ยเราหั่นมาเนี่ย ตรงนี้คือตรงกลางเนี่ยความชื้นจะยังมีอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ บางได้ แล้วก็จะชิ้นเท่ากันเลยค่ะ ถ้ามันจะเท่ากันหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราตั้งเขาอย่างนี้ แล้วก็ จับมีดสไลด์ไปเลย สไลด์นะคะ ใช้วิธีการสไลด์นะคะ จะบางเท่ากันหมดเลยค่ะ ส่วนหัวกระท้ายหั่นยังไง เพราะมันตั้งไม่ได้ นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกวิธีเพื่อนๆนะคะ เราจะคว่ำเขาลงนะคะ เอาด้านนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็เอามือกดไว้ วางมีด อย่างนี้นะคะ แล้วก็กด เบาๆ สไลด์ไปเบาๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย เนี่ยค่ะ อันนี้คือ ตรงหัวตรงตูดเพื่อไม่ต้องทิ้งนะคะ ใช้ได้หมด เนี่ยค่ะ จับ กดลงแล้วก็สไลด์เขาแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ทำได้ไหมทำได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใช้ตัว มีดเรานี่นะคะ เห็นไหมคะ ก็เท่ากันหมดเลยเห็นไหมคะ เราจะหั่นแนวไหนก็ได้สวยเท่ากัน ถ้าขนมปังเราแห้งดีแล้วนะคะ พยายาม ตัดจากขอบไปนะคะ ถึงเราจะตั้งแบบนี้เราก็หั่นจากขอบเหมือนกันนะคะ ขอบตัวเนี้ย มันจะได้ไม่แตกง่ายนะคะ ถ้าเราสไลด์เราก็จะสไลด์จากขอบเหมือนกัน นี่ค่ะ กดเขาเอามือกดเขาไว้ แล้วก็เอา มีด สไลด์ ไป เห็นไหมคะ เท่ากันหมดทุกชิ้นเลย คราวนี้ อันนี้เป็นฟาร์มเฮาส์เป็นขนมปังโลตัสนะคะ ที่จะเป็นไซส์นี้ ส่วนไซส์นี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย จะเป็นของแมคโครนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู เนี่ยค่ะ มันจะมีความหนา มันจะมีความหนา ตัวนี้เรา ถ้าหั่นครึ่งมันจะใหญ่เกินไปนะคะ เราจะหั่น3เลยนะคะ ตัวนี้เป็นของแมคโครหรือเป็นของยี่ห้ออื่นก็ตามที่เขา หั่นหนาแบบนี้มานะคะ เราจะหั่นให้เพื่อนๆดูมันจะได้สามชิ้นจะพอดีเลย เห็นไหมคะ จะหั่นง่ายมาก เนี่ยค่ะ จะหั่นได้3ชิ้นเนี่ย ของแมคโครหรือว่าของยี่ห้ออื่นที่หนาแบบนี้ค่ะ หั่นได้เหมือนกัน3ชิ้น ถ้าหั่นครึ่งมันจะหนาเกินไปนะคะ เห็นไหมคะ บางแล้วก็ เนื้อขนมปังจะไม่เป็นขุยแล้วค่ะ เพราะว่ามันแห้งแล้วนะคะ เวลาเราปาดเนย เดี๋ยวเราจะปาดให้เพื่อนๆดูด้วยวันนี้ เวลาเราปาดเนยมันก็จะปาดได้ง่าย ทาง่ายๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะไม่มีขุยขนมปังขึ้นมาให้กวนใจเราเลยนะคะ เพราะว่าพื้นผิวขนมเขาจะเรียบแล้ว ทาเนยไปนะคะ เนยก็จะอยู่บนหน้าขนมปังค่ะ เพราะมันจะไม่ดูดซับเนยลงไปให้เปลืองเนยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทาเข้าไปเขาก็จะยังอยู่ถ้าเป็นขนมปังที่ไม่ได้ตากนะคะ เนยเขาจะ ซึมลงเนื้อขนมปังนะคะ เพราะขนมปังเขายังไม่แห้งเขาจะดูดตัวเนยลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะ ทาเนี่ยใช้พายซิลิโคนแบบนี้นะคะ ง่ายมากเลย คือมือพี่หมูล้างแล้วนะคะ สะอาดแล้วนะคะ เราต้องใช้มือนะคะ เพราะว่าจะได้สัมผัสดูว่าขนมปังเรานิ่มดีนิ่มหรือว่าแห้งดีแล้วนะคะ เพราะถ้าเป็นถุงมือเราจะไม่สามารถรู้ได้นะคะ ว่าเนื้อขนมปังเราเป็นแบบไหนนะคะ การหั่นก็ใช้มือเลยนะคะ เพื่อไม่ต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่า มันจะลื่นค่ะ แล้วก็ตัวขนมปังเขาแข็งนะคะ มันจะจับไม่ค่อยได้อะค่ะนี่ค่ะ เราก็ปาดเขาลงไปเลย นี่ค่ะ ไม่ถามสูตรนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ไปหาใน Google ได้นะคะ เพราะว่าเราให้วิธีให้คำแนะนำได้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะปาดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตอนที่อบเสร็จแล้วด้วยนะคะ
ปังกรอบเนยหนึบของป้าหมูก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ดูนะคะว่าเตาของเพื่อนๆแต่ละบ้านนะ ความแรงของไฟไม่เท่ากันนะคะ เพื่อนๆจะต้องดูเองนะ ค่ะ ก็ดูจากสีของขนมปังได้เลยนะ คลิปการเตรียมขนมปังทำปังกรอบก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ